ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมรายการ Spicer TV นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม DRAGON and ELF หรือ E ไม่รู้อ่านยังไง อ่านไม่ออกนะครับ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้ครับโอเคเข้าไปกันเลย เดี๋ยวผมลดตัวนี้ก่อน พิมพ์ว่าโอ เคก็จะสร้างตัวใหม่ ตั้งชื่อว่า เชครับ Spicer TV โอเค กดเริ่มเลย มีชื่อนี้แล้ว ไม่ Z T ผมใช้ชื่อย่อแล้วนะ โอเค ในที่สุด ก็ไปถึง เมืองแลนไลท์แล้วหวังว่าคง ใช้ไป เด็กอ่านกันไปผมขี้เกียจอ่านนะ โอเคครับวันนี้เราเลือก Execute โอ้ เกมนี้ผมก็เคยเล่นอยู่นะครับ ตัวเก่าก็เวล 21 นะครับ แต่ว่าผมมาเล่นใหม่ให้ดู อ่อนแอ ขอบคุณมากวัยรุ่น โอเคอ่านกันไปกัน ขี้เกียจ <coughs> อ่านนะครับ บอส โอ้โหเพื่อนเราต้องตีเป็นล้านแต่ว่าสู้ไม่ได้ คิดดู เยสตัวโหดมาแล้ว ล่อ ตายครับ ก็คือ อ๋อโทษทีครับลืมอ่านให้ดู โอเคให้เราทำเราจะกดทำ quest ตรงนี้นะครับ ดูกันให้เราทำอะไร บ้าเปล่า ท้าลบอะไร ทำภารกิจเลยแล้วกัน ทำ quest เอาเป็นอะไรกัน ทำลายผู้หญิงบ่ จิม ไม่โดน เรียบร้อย ง่ายๆครับด่านแรกๆ เอาเฮดไปเลย โอเคเดี๋ยวผมจะทำอีก quest 2 quest ผมก็จะตัดคลิปไว้ดู part หน้านะครับ